สวัสดีค่ะ ชื่อติตินะคะ มาจากมสารคามค่ะ มา Work and Travel กับบริษัท WorkWest นะคะ มาที่นี่ก็ดีค่ะ เป็นเมืองร้อนๆหน่อย ก็เจอคนเยอะแยะเลย แล้วก็ได้ฝึกภาษาด้านการฟัง เขาก็พูดแปลกๆดีนะ
ค่ะน้องชื่อกฐินนะคะ มาจากมหาลัยขอนแก่นค่ะ มาทำงานกับบริษัท WorkWest ค่ะ